สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไอจีแทบแตก อั้มประกาศจบพก เรื่องไม่จบ แห่ถล่มฝ่ายชายดุเดือด ดึงนางเอกซุปตาโดนไปด้วยจนได้เรื่อง ไม่จบหลังนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา ประกาศยุติความสัมพันธ์ไฮโซพกประธานวงพรประภา พร้อมเผยเหตุเข้ากันไม่ได้ ขอกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม โดยเรื่องไฮโซพกไปปาร์ตี้ ตัวเองก็รู้อยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายชายไปสังสรรค์ พร้อมยอมรับว่าก็รู้สึกเสียดาย แต่ตัวเองมีโอกาสเลือก ดีกว่าอยู่ไปแล้วก็เลิกราส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับกึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริก็ไม่จริง หลังจากไปงานของกึ้งแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลย แต่ปรากฏว่าเรื่องราวในโซเชียลกลับไม่จบ โดยมีคนไปต่อว่าอั้มเรื่องมาก จนพกต้องเข้าไปปกป้อง แถมชาวเน็ตหลายคนก็ยังไม่จบ ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมต้องเลิกรา แถมล่าสุดยังเข้าไปถล่มไอจีส่วนตัวของไฮโซพกต่างๆนานา ขณะโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดผู้หญิงคนสำคัญในชีวิต และไปเที่ยวกับครอบครัวโดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์ ขอเลิกติดตามไฮโซพก แถมผ่านวิจารณ์หน้าตาหนุ่มพกว่าไม่หล่อ บางคนลามไปต่อว่าอั้มด้วย บรรยากาศยิ่งดุเดือดเข้าไปอีก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ